อย่าลืมกดซับสไครบ์กดกระดิ่งกดไลค์และกดแชร์เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Re:Zero GAMER Thailand Channel วันนี้จะมาทำการเปิดตัวยูทูบเบอร์ช่องใหม่นะครับผม ชื่อว่า BremZing Thailand Channel ครับผม ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนชื่อแล้ว ผมก็เลยไปทำการปรึกษาเพื่อนร่วมทีมผมมาว่า ถ้าอยาก สร้างทั้งสองนะ ควรจะให้ชื่อเหมือนกันอะไรประมาณเนี้ยครับ ก็ ช่องนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับการ live stream เกมทุกเกมนะผมที่ผมชอบเล่นมาครับ ก็ สำหรับใครที่อยากดูแบบผมดูลงคลิปไปเรื่อยก็สามารถดูช่องผมเหมือนเดิมได้เลยครับ อันนี้ช่องนี้จะเอาไว้สำหรับ live stream เกมสดแบบสดๆเท่านั้นนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ผมยังไม่ได้ตั้งชื่ออธิบายแล้วก็ เพิ่มใครใดๆก็อยู่ประมาณนั้นเนี่ยนะครับ วิดีโอผมก็ไม่ได้อัปโหลดโปรไฟล์รูปอะไรนะรูปหน้าปกช่องพื้นหลังเนี่ยครับผมก็ไม่ได้เปลี่ยนเช่นกันนะครับผม โอเคก็ ผมก็จะบอกไว้แค่นี้นะครับ ไว้สำหรับใครที่อยากดูผมเล่น เกมแบบ live stream สดนะครับผม ก็เดี๋ยวไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวค่อยไปตกแต่งก็ไปปรับแก้ไขใหม่นะครับผม ใครที่กำลังดูคลิปผมอยู่ก็ดูช่องผมนี่ไปก่อนนะครับผม ก็ผมบอกไว้แค่นี้แหละครับ ไว้สำหรับคราวหน้าสำหรับคลิปนี้ คงมีเท่านี้แล้วกันนะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง Re:Zero GAMER Thailand ใช่นะครับ และกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม <laughs> ไว้สำหรับคราวหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ วันนี้วัน เดี๋ยวก็ ใกล้ปีใหม่แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกด subscribe ทั้งสองช่องผมนี่ได้เลยนะครับผม คลิปสั้นๆก็ไม่มีอะไรมากครับ
目指した未来へ全ての君を背負ってたどり着いてみせるから、隠された願いを終わらせて今度こそは全て守るよ。最後の運命をつかめ Realize。